สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋เดี๋ยววันนี้เรามากินราดหน้ากันนะครับราดหน้าร้านเขาก็อยู่แถวๆที่ผมทำงานเนี่ยแหละครับราดหน้าเส้นใหญ่นะวันนี้ ก็ชื่อร้าน อ้อยอาหารตามสั่งนะอยู่หมู่บ้านเดอะวินเทอร์นะครับถ้าใครผ่านมาแถว จอหอแถวบ้านโพก็แวะสั่งได้นะครับเมนูเขาก็เยอะนะ หนึ่ง วันนี้ สั่งราดหน้ามากินสดร้อนๆพี่น้องเอ้ย ใส่เส้นละน้ำหอมพริกไทยมากเลย นี่น้ำเขา ปึ๊บอ่า เดี๋ยว โอ้มีแครอทอันนี้ข้าวโพดเนาะ แล้วก็คะน้า ราดหน้าหมูนี่ สีสันก็ประมาณนี้แหละราดหน้านะครับ มีแครอทให้ด้วย ไข่ สดลองชิมน้ำมัน โอ้ยโล่งนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นรายการอาหารของร้านเขานะ ดูแล้วกัน ราคาก็ไม่แรงนะเพื่อนๆนะครับ ตามต่างต่างจังหวัดถือว่าไม่ไม่ไม่แรงนะในอีกด้านหนึ่ง เมนูเยอะมากเลยนะครับ ราดหน้าทะเลรวมเจ็ดสิบบาทก๋วยจับยวนผัดไทยกุ้งห้าสิบ ผัดไทยหมูหมึกไก่ ห้าสิบ ราคาก็ถือว่าไม่แรง คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆครับกินราดหน้า <laughs> สั่งมากินที่ทำงานเลยอันนี้แครอท ข้าวโพด น้ำราดหน้าเนี่ย ผมว่าน้อยไปน้อยนึงนะ อันนี้ความคิดผมนะ โอ้ย มาเพื่อนๆกับราดหน้าหมูไหน มีหมูชิ้นใหญ่ๆด้วย คลิปง่ายๆคลิปนี้กินราดหน้ากัน ส่วนเครื่องปรุงเขาก็จะมี ทั่วไปนะครับเป็นน้ำส้มสายชูอันนี้เป็นน้ำปลาเนาะอันนี้พริกกับน้ำตาลแต่ผมเป็นคนที่ว่า ชอบทานแบบไม่ปรุงเนาะกินก๋วยเตี๋ยวผมก็จะไม่ค่อยปรุงนะผมชอบแบบว่า เขาเรียกอะไร รสชาติ รสชาติของเขาเลยนะ อย่าง ถ้าเป็นส้มตำผมก็จะสั่งส้มตำนะครับจะตำ ปูตำ ปลาร้าอะไรนี่ผมจะไม่เน้นบอกว่า ขอเผ็ดเปรี้ยวหวานหรือหวานหรือเผ็ดอะไรนะผมปล่อยให้คนเขา เจ้าของร้านก็ทำเลย ราดหน้าเหมือนกันนะ เนี่ย นี่ข้าวโพด ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวทานราดหน้าก่อนครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปง่ายๆของผมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอีกสักสองสามวันเดี๋ยวผมไปดูเพื่อนๆทำอะไรกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ไปกินราดหน้าดีกว่า